ที่ถนนสุขุมวิทด้านหน้าสถานีตำรวจภูธรศรีราชาจังหวัดชลบุรี พันตำรวจโทตวงศักดิ์เพชรหาน รองผู้กำกับการปราบปรามสภ.ศรีราชา และนายกิติศักดิ์กิจโชคเจริญสกุล ประธานคณะกรรมการติดตามและตรวจสอบการบริหารงานตำรวจสภ.ศรีราชานำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจร ตั้งจุดตรวจจุดสกัดกวดขันวินัยจราจร เพื่อป้องกันลดอุบัติเหตุและการสูญเสียชีวิตต่อผู้ใช้รถใช้ถนน โดยเน้นกวดขันผู้ที่ขับรถจักรยานยนต์ที่ไม่สวมหมวกกันน็อกโดยวันนี้ได้ตั้งจุดตรวจจุดสกัดกวดขันวินัยจราจร ไม่มีการจับปรับ เน้นตักเตือน เพื่อผ่อนคลายให้ประชาชน และได้นำหมวกกันน็อกมาแจกฟรี ให้ผู้ที่ไม่สวมใส่หมวกกันน็อกและผู้ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ เป็นการช่วยลดอัตราการเกิดอุบัติเหตุ โดยได้รับการสนับสนุนหมวกนิรภัยจากคณะกรรมการ การติดตามและตรวจสอบการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ศรีราชาจำนวน สองร้อย ใบ
ดูเลยค่ะ เห็นไหมคะ ถึงจะซ้อนสามก็